ว่า
ภังคขณะสมังคีของจุติจิตสิบเก้าเจตสิกสามสิบห้ากัมมชรูปชีวิตตนวกัตราที่ดับครั้งสุดท้ายสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในอสัญญาสัตตภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของชีวิตตนวกัตราที่เกิดในขณะแรกซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบทเหล่านั้นแม้ว่าเวทนาขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิดแต่สัญญาขันธ์เคยดับ
ปฏิโลมปุจฉา
ยัสสะวาปนะสัญญาขันโท นะนิรุชิตะตัสสะเวทนาขันโท นุปัชชติติ
นุปัชชติติ
หรือว่าสัญญาขันธ์
ไม่เคยดับแก่บุคคลใด
เวทนาขันธ์
ก็ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนา นาทิไม่มีแสดงองค์ธรรมและ
การจำแนกโกฏฐาสะ
ในปฏิโลมปุจฉา
ยัสสะวาปนะสัญญาขันโท นะนิรุชิตะเป็นสันนิฐานบทตัสสะเวทนาขันโท นุปัชชติเป็นสังสยบท องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้ไม่มีเมื่อองค์ธรรมของสันนิฐานบทไม่มีแล้ว องค์ธรรมของสังสยบทก็ไม่มีเหมือนกันฉะนั้นคำถามบทนี้เป็นโมฆะปัญหา
ถามว่า
หรือว่าสัญญาขันธ์ไม่เคยดับ
แก่บุคคลใด เวทนาขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม จึงทรงแก้โดย
ปฏิเขปะวิสัชนาว่า
นัตถิซึ่งเป็นคำวิสัชนาอ้างองค์ธรรมของ
สันนิฐานบท
เพราะว่าบุคคลที่สัญญาขันธ์ไม่เคยดับในภพต่างๆนั้นไม่มี มีแต่บุคคลที่สัญญาขันธ์เคยดับมาแล้วทั้งสิ้น